สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามพระภูมิเจ้าที่เทวดามารพรหมหรือใครๆดลบันดาลให้เป็นผิดเข้าใจผิดเธอกำลังเข้าใจผิดมิจฉาทิฏฐิคือเข้าใจผิดนั่นเอง ไม่มีอะไรดลบันดาลได้ น้ำศักดิ์สิทธิ์ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์กองไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่มี สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้ามีจริงผู้เจ้าพูดผิด และผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้ ผู้เจ้าเราจะพูดผิดเหรอลืมไว้เลยว่าโอ้สัตว์โลกยังเป็นไปตามพระภูมิพระพรหม นั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ส่งผลอะไรกับพวกเรา พวกเราต้องยืนยันในคำสอนของศาสดาในเมื่อเรามีศาสดาเป็นสรณะ โยมต้องมั่นคงต้องเชื่อวัดไปเลยว่าไม่เป็นอะไร